สวัสดีครับ Emperor YouTube Channel นะครับ มาแล้วครับ Tesla Model 3 Performance นะครับ มาแล้วครับ Tesla Model 3 นะครับ Performance นะครับ โอ้โห ตอนนี้มาแล้ว รถที่จะเป็น ready to go ให้กับกูรูซูเปอร์คาร์นะครับ อาจจะส่งพรุ่งนี้เลยนะครับ นี่ครับ มาจากอังกฤษสดๆร้อนๆเพิ่งลงเลยนะฮะสไลด์รถลงมา ไม่ขับสไลด์ครับ เดี๋ยวมาดูครับ ดูเบรกนะครับ ดูแม็กนะครับ นี่แม็ก เบรกแดง เป็นตัว performance นะครับ0ถึง100 3.2 วิ ตัวนี้คือตัว full เลยฮะ option ครบเลยฮะ full option นี่มาดูหน่อยนะครับ ใหม่กิฟ Dual motor นะครับ มอเตอร์ 2 ตัวนะครับ ข้างหลังตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์เห็นไหมครับ tesla.com รถไฟฟ้าที่เรียกว่าสุดยอดนะครับ สุดยอดจริง ๆ นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่สุดยอด ไม่บอกลาน้ำมันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเตรียมรอส่งมอบพรุ่งนี้ครับ โอเคมาแล้ว สวยมาก ๆ เลยคุณเป็นตัว performance สวยจริง ๆ ตัวยางมิชลินนะฮะ โอ้โห สุดจริง ๆ โอเคนะครับ